สวัสดีค่ะ ป๊าด
เออ กล้าตรงนี้เป็นบอ
มันบ่มีน้ำมันเลยอะ
มีมันออก หัวเสือ
ขั่วเสือ โอ๊ย มื้อนี้เมนูขั่วเสือค่ะ
ไปจับมาจากป่าดง
แม่หน่อยไปจับมาจากป่าซั้น <laughs> ป๊าด เฮ็ดอันน้อยน้อยนี่ล่ะค่ะ มื้อนั้นเมนูทะเล มื้อนี้เมนูเสือ
ขอถามเนี่ย
แต่ถ้าปกติถ้าเป็นหมูมันก็สิเป็นน้ำโฮงเต็มแล้วเนาะ แต่อันนี้มันบ่ออก ออกน้อยน้อย
ออกซ่าเนี่ย
มันแขน
แต่ว่ามันหอมเลยมันมันมันงัว เสือ
มันหอมเนาะ มื้อนี้เราแสดงอยู่ตลาดอาม่าพันสุขค่ะ
เอามันก็สิหลาย
อั่น เจ๊นนท์นวดดีดี เลาเฮ็ดเวทีให้บิดอะ เลานวดดีดี เลาค่อยค่อยเฮ็ด ใจเย็นดีดี อั่น ที่เลามาเฮ็ดเวทีนำบีน่ะ นวดบ่ ผู้ชาย เดี๋ยวบีโทรหาเลาให้ ว้าย มากับใครน่ะ มากับใครน่ะ เอา เอามากับใครนะ ว้าย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ วุ้ยบ่เว้ามวยปาก ว้าย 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 โอ้ยหอมแล้ว โอ้ยบ้องปาก บ้องปาก สวัสดีจ้ะป้าก็สวยแท้ เบิ้ง ป้าก็สวยแท้ สาวกรุงเทพแหม ป้าจอยลงอีกเด้เนี่ยจ้ะ แล้วบีบีเสาจอยแล้วจ้ะ
พ่อเราอะเดี๋ยวจอยหลายพอดีหรอก
เบิดเงินแล้ว
อ้วนขึ้นสองกิโลนะนี่ อ้วนอยู่ไสดอก
บ่อ้วนดอก
อ้วนอ้วนขึ้นสอง แสดงว่าชื่อขึ้นแต่ช่างทุกวันเลยเนี่ยนี่ ทุกวัน
<laughs>
ยูทูบสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ นอนตื่นสี่โมงแรงเนาะ
ปาดลูกหมอลำเนาะ <laughs>
เพิ่นเริ่มออกงานแล้วเพิ่นตื่นสายแล้ว
ไอทีกับไอคิวมาก็คือกัน
ปกติจะตื่นหกโมงเช้า แล้วก็นอน
<laughs>
ตอนนี้ตื่นสิบโมง แล้วก็ตื่นอีกทีก็สี่ กับแม่หน่อยนะ เออประเทศอย่าง
กะเพราเนี่ยกะเพราอันเสือว่าซั่นจ้ะ <laughs> อะดืยดืย
ว้ายคิดถึงจังเลยหมาน้อย
จะไปแต่งหน้าแล้ว แอบส่องห้องแต่งหน้าน้องอุ๋งอิง ไหนแม่อยู่ไหนลูก แหวคิดถึงน้องเหรอ คิดถึงน้องละสิ คิดถึงน้องไหมลูก คิดถึงน้องละสิ ว้าย จับมือแล้วเนี่ยไม่ได้พ่อยายเนี่ย จำได้ไหมน่ะจำยายได้ไหมน่ะลูก พี่พี่ มาแล้วแม่หน่อยหมอมาแล้ว เจ๊ แม่หน่อยถามว่าผู้ชายบอกสั้น บีว่าเจนุน เขาว่าเจนุนเราแม่หน่อยถามว่าผู้ชายบอก
โอ้มันนวดให้มันหน่อยดิ
แม่นให้เรามาหน่อยแม่หน่อยแม่หน่อย
โอ้แล้วนวดผ่อนคลายดี
ปวด ปวดไปนั่งข้างพี่หมอนก่อน
ครับ นั่นแหละมันพอใจอะไร
ว้า ว้าคิดฮอดน้องอ่ะเออคิดฮอดน้อง หอมแล้วขวดเสือ ไปเบิ้งเสือกัน หอมแล้วจ้ะ
ไปเนี่ย ไม่รู้เลย
ป้าพี่นนท์สวยบ่
มาเป็นนางเอกหมอลำ
ถ้า คันเซาใส่เราไปขอเด้อจ้ะชุดเนี่ย
ได้เลยมีหลายชุดแล้วเนี่ย
มาเป็นนางเอกหมอลำไหม
เดี๋ยวจะขนมาให้แม่บีแล้วนะ
<laughs> แต่ว่าอยู่ใส่น้ำได้บ่คือผู้น้อยแท้ <laughs>
ไม่ห่างเลย ไม่ห่างเลยนี่ ไม่ห่างแม่หน่อยเลย
อยู่ดีหลาย
อะไรเยอะแยะ ละออนเจ๊เจ๊ก็สูง
<laughs> เฮ้ยคิดฮอดน้องเนาะ
คิดถึงน้องทุกวันเลย
แม่จ๋า
มากอดหน่อย
เว้
ตอนนี้ก็สูงขึ้นนะนี่
อ
เป็นสาวแล้วใช่ปะ เป็นสาวหรือยัง กระโปรงสั้นเลยเนี่ย ไว้ เว้
<laughs>
ย โอ๊ย ไปหาป้าป่าเลยมาเดินมา
อีก
กำลังลงคลิป ยูทูบยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่
อ๋อตอนแรกพี่อุ๋งอิงอุ้มมาเห็นปากจูพอไหนทำปากจูเมื่อกี้ยังไงลูก
สวัสดีครับก็ได้สวัสดีครับ
ปากจูเมื่อกี้น่ะ ดีคร
ไหนเราคุยักันว่าไงถ้ามาเวทีสวัสดีคัรับ
บ คร บ ครับป้าบอกยางขาวเลย
ครับเอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นที่ขึ้นห้างอีกแล้วเมื่อเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขึ้นเวทีเดินได้วันหนึ่งขึ้นเลย
เออเบิ่งพูดนะ ครบ
สวัสดีครับปออัยู่ เออเออเออคนน่ะ
พูดอะ
น้องมวนสวัสดีใครจะไปเวทียกมือขึ้นแล้ว ใครใคร
ใครจะไปเวที
ใครใครไปเวทียกมือขึ้นแล้ว อยู่ โอ๊ย
ว้ายใครคิดถึงน้อง ใครคิดถึงน้อง เออละ <laughs> อ่ะ อ่ะ
เอาฝากพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ วันนี้นะครับหนึ่งร้อยบาท มื้อหนึ่งร้อยบาท มื้อวันที่หกร้อยสามสิบเก้าบาท หรือพี่น้องเมาเมานะครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะครับ บัญชีเดิมไม่ใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจสำหรับลำเพลินออนไลน์ครับ